สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ก็ พบกับบ่าวสนคนเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องสนธยาเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูมันเหลืองตีนเต่าอายุครบ1เดือนนะครับ มาดูสภาพ ของ ต้นมันนะครับ ใบมันนะครับ ว่า สภาพนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สังเคราะห์แสงได้หรือยังนะครับ ก็ คอยติดตามกันดูนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง ไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ตามกันมาดูนะครับ สำหรับมันเหลืองตีนเต่านะครับ ที่มีอายุครบ1เดือนนะครับ ลักษณะใบ จะค่อนข้างเยอะนะครับ มีใบหนานะครับ จะเห็นว่าจะมีน้ำหมอก ที่ตกลงมาเกาะตรงใบมันนะครับ ใบพวกนี้นะครับ จะสามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วนะครับ เพราะว่าใบเริ่ม มีอาการเขียวนะครับ มันวาวนะครับ ถ้าลักษณะมันนะครับ ใบมันที่เขียวมันวาว สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับ เราก็จะ สามารถให้อาหารทางใบได้นะครับ มาดูพื้นที่ การปลูกนะครับ ก็ อยู่ราว7ไร่ถึง8ไร่นะครับสำหรับแปลงนี้ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่บ่าวสน ได้ลงมันเหลืองตีนเต่าไว้นะครับ ลักษณะของดินนะครับ จะเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับ ดินแบบนี้นะครับ จะมี ธาตุอาหารน้อยนะครับ เพราะว่าการปลูกมันสำปะหลังนะครับ จะทำให้ดินนั้นเสื่อมโทรมไวนะครับ เราควรปรับปรุงดินนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่สามารถเพาะปลูกได้นะครับ เรามาดูระบบรากของมันเหลืองตีนเต่านะครับ ในอายุ1เดือนนะครับ ตอนนี้ยังเป็น รากฝอยนะครับ ยัง ไม่ถือว่า ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่รากค่อนข้างจะเยอะนะครับ การที่เราให้อาหารเสริมทางใบนะครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือ สามารถ ทำให้มัน ที่มีรากเยอะนะครับ กลายเป็นรากที่เป็นหัวนะครับ นี่นะครับคือ มันเหลืองตีนเต่านะครับ ที่อายุ ครบ1เดือนแล้วนะครับ ก็กะว่าจะ ฉีด น้ำหมักขี้หมูนะครับ เป็นอาหารเสริมทางใบนะครับ เพราะว่าเราไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับ เราไม่ใส่ปุ๋ยเคมี เราต้อง ใช้น้ำหมักขี้หมูนะครับ เพื่อฉีดพ่นนะครับ เพื่อขยายเซลล์ของหัวมันนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ มัน1เดือนนะครับ มันเหลืองตีนเต่านะครับ ใบจะค่อนข้างเยอะนะครับ
วันพฤหัสที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ 2565
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชม มาเดิน ดูสวนมันนะครับ มันเหลืองตีนเต่า ดูสภาพมันนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังนะครับ หรือว่าอยาก ได้ท่อนพันธุ์นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับสำหรับปีหน้านะครับ สำหรับปีนี้ก็ได้แบ่งปัน เพื่อนๆ FC นะครับ ไปเกือบหมดแล้วนะครับ สำหรับปีหน้านะครับ ใครที่อยากได้ท่อนพันธุ์นะครับ ก็ ลองติดต่อไว้นะครับ กดติดตาม พอถึงเวลานะครับ เดี๋ยวบ่าวสนจะทำคลิป เพื่อ แบ่งท่อนพันธุ์นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยากได้ท่อนพันธุ์มันเหลืองตีนเต่านะครับ ไว้สำหรับขยายพันธุ์นะครับ แต่ถ้าอยากได้เยอะนะครับ ต้อง มาที่แปลงของบ่าวสนเองนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับบ่าวสนก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ว่าคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ